มีพวกหลบหนีเข้าเมือง พวกยาเสพติด พวกของหนีภาษี เวลาไอ้พวกนี้จะผ่าน ไอ้ทหารที่อยู่ตรงนั้นเก็บคนละ 20,000 ค่าส่วยคนละ 20,000 มันไม่ต้องการให้ปิดไง ถ้าปิดมันก็รีดเอาส่วยไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ด่านต่างๆ เนี่ย มีบ่อน ช่องสงำแม่ไปเนี่ย ก้าวขาไปนะ บ่อนของคาสิโนเลย สร้างในไหน สร้างในยุคไอ้ 3 ป. ไอ้ประยุทธ์ ไอ้ประวิทธิ์ ไอ้ป๊อก มีนักการเมืองไทยหุ้นกับมัน มีทุนจีนเทาหุ้นกับมัน มีไอ้เตียเซียฮาฝั่งโน้นของเขมร บิ๊กใหญ่ของทหารมันน่ะ หุ้นกันสามคน ที่จังหวัดตราดก็มี ฉันก็ไป ฐานบ้านชำรากน่ะ ก็เหมือนกัน ช่องด่านบ้านแหลมอะไร มันผลประโยชน์มันเยอะอะ นักการเมือง เธอคิดดูเนี่ย สร้างถนนไป 27 ล้าน เพื่อให้ไปที่บ่อนมันอีก 1 กิโลถึงนี่ขนาดไหนอะ นะ อย่ามาพูดเลย และนักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนเนี้ยสี่คน มึงเป็นหุ้นกับไอ้เขมร หุ้นกับไอ้จีนเทาสร้างบ่อนคาสิโน แล้วมึงก็เอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปสร้างถนนเพื่อไปให้เข้าบ่อนมันง่ายๆ ในพรรคการเมืองด้วย แล้วอย่ามานะ และไอ้คนที่ไปเรียกร้องไง ไอ้ สส. เรียกให้เปิดด่านน่ะ มึงอย่ามา กูนึกว่ามึงไปให้กำลังใจ ไม่ใช่เลย มึงรับเงินจากไอ้ทุนจีนสีเทา ไอ้พวกบ่อนคาสิโนเนี่ยมากี่ร้อยล้าน ให้มาวิ่งเต้นเรื่องนี้ คือที่สุดแล้วที่มึงบอกว่าไม่ให้ค้านประเทศไทย ไม่ให้สร้าง Entertainment Complex อะ เพราะว่ามันไปขัดผลประโยชน์